คอย คอยทั้งคู่เลย คอย หนูก็คอย <laughs> กะทิ ไปคอย ไปคอยนู่น กะทิ กะทิ คอย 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 คอยนะจ๊ะ เอาคอย โอ้โห ดูโบสิ โบหลุดมาตรงนั้นแหละอะคอย คอยนะจ๊ะอะคอยเฉยๆ เออ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย บิงกี้ก็เรียบร้อยละ ละ ฮะ อื้อหือ เก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้โห ดูสิ ดูสิ ใครเก่งเนี่ย เก่งทั้งคู่เลย คอย คอย ยายหิวแล้ว ยายเอ้ย หิวแล้วยาย วันนี้อาบน้ำนะบิงกี้ รู้ไหมคะ รู้ไหมคะ เฮ้ย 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 <laughs> ใจจะขาดแล้ว โอ้โห ใจจะขาดแล้ว อื้อหือ มา ดูสิ บับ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 เลย และรู้หน้าที่ รู้หน้าที่ รู้หน้าที่ วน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  รู้หน้าที่ รู้หน้าที่ อย่านะ อย่าทำนิสัยอย่างนี้นะ อย่าทำนิสัยอย่างนี้นะ คอยก่อน ทำที่สวย ทำที่สวย ทำที่สวยก่อน ทำที่สวย คอยก่อน ก็ดูคอย คอย คอย หวัดดี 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 หวัดดีเลย แล้วหวัดดีสวยๆ เร็วๆ สิ หวัดดี หวัดดีก่อนดู หวัดดียายก่อนดิ อ๋อ โอ้ย ยาย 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 อ๋อ เก่ง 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 อ่ะ เร็วๆ หวัดดียายก่อนดิลูก หวัดดี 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 อยู่ มา โอ้โห หิว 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 กะทิหมดแล้วเหรอ กะทิ หนูหมดแล้วเหรอ มา มาเร็วๆ มา คอย คอยก่อน คอยสิ เดี๋ยวพี่กินหมดแล้วค่อยนั่น โอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ย